ประเด็นข่าวเมาส์ที่หลายคนจับตามองหนักมาก สำหรับความสัมพันธ์ของคู่รักนักแสดงสาว ปราง กัญญ์ณรัณ กับแฟนหนุ่มแรปเปอร์ โต้งทูพีที่พักหลังมานี้ไร้วี่แววความหวานเหมือนเคย ไม่กดไลค์รูปไม่ลงรูปคู่เหมือนเดิม ฝ่ายหญิงก็ไม่ได้สวมแหวนมั่นมาสักพักหรือจะรักร้าวอีกคู่ ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวเป็นเพียงข้อสันนิษฐานเท่านั้น ตอนนี้เลดี้ปรางยังคงปักหลักเที่ยวพักผ่อนเที่ยวเกาะพีพีได้หย่อนภาพสวยๆแซ่บๆเดินชิลริมหาด สาดออร่าความสวยผ่องที่ไม่ว่าจะมุมไหนก็ละสายตาไม่ได้ น้องปรางช่างสวยและมีเสน่ห์ชวนหลงไหลจริงๆ นานาไรบีน่าและคนสนิทโต้งทูพี แสดงความคิดเห็นเป็นอีโมจิรูปหัวใจกันรัวๆเราก็ไม่รู้ว่านี่คือการส่งกำลังใจให้กันกับกระแสข่าวที่เกิดขึ้นหรือเปล่า โต้งทูพีเคลื่อนไหวผ่านทางสตอรี่ไอจีว่าทุกปัญหาที่มีก่อนวันนี้จะหมดไป เพราะไม่มีอะไรในข่าวนอนดูหนังไปห้างช้อปปิ้งกันดีกว่า ที่อ่านแล้วหลายๆคนอาจมีเอสื่อถึงกระแสข่าวที่เกิดขึ้นหรือไม่ สาวปรางโพสต์ภาพและคลิปถือกีตาร์ร้องเพลงแคปชั่นถ้าคืนนี้ สามจุดห้า เดี๋ยวมาทั้งเพลงเลย แฮชแท็กฟ้าเพียงดินฟิล์มคอมเมนต์แซวว่าต้องได้ฟังทั้งเพลงละนะ มีชาวเน็ตรายหนึ่งแซวทั้งคู่ว่า in love ในขณะที่โต้งทูพีไม่มีกดไลค์หรือคอมเมนต์ใดๆ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะเป็นยังไง ต้องรอฟังจากปากของทั้งคู่เองจะดีกว่าค่ะ